สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน มื้อนี้สิพามากินผลไม้ชนิดหนึ่ง ใครรู้จักไหมเอ่ยว่าคือลูกอะไร ให้ทายจ้ะ <laughs> คือลูกอะไรเนาะพี่น้อง ลูกกลมๆ ลูกอีหยังจ้ะ ใครรู้ไหมเอ่ย คือลูกอะไร คือบักแตงกวาบ่พี่น้อง เหมือนแตงกวาเนาะ อะไรเนี่ย เรามาดูวิธีการขั้นตอนกินยังไงพี่น้อง เห็นแต่เขาเจ้าโฆษณาขาย แต่มันเป็นจั่งใด เอามาชิมดูรสชาติสิ เกิดชาติเดียวอย่าให้คนตั๋วได้เนาะพี่น้อง ว่ามันรสชาติเป็นจั่งใดเนาะ มันเป็นยังไง เรามาชิมดูเนาะจ้ะ มันสิเป็นจั่งใดมาเบิ่ง มันคือลูกอีหยังเนาะพี่น้อง ไผรู้ ใครรู้บ้าง บัดเขาเจ้าขาย เขาก็จั่งปอกขวกๆ จั่งซี้พี่น้อง บัดเฮาซื้อมากินมันคือบ่ขวกๆ คือเขาเจ้าเฮ็ด บ้านนอก บ้านนอกเนาะจ้ะ บ้านนอก บ้านนอกพี่น้อง มาชิมดูรสชาติมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ลองมาชิมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ รสชาติจะเป็นยังไง อย่าให้คนตั๋วได้ เกิดชาติเดียวดอก ไม้ใกล้ฝั่ง นั่งใกล้ห้อยล่ะพี่น้อง อยากกินหยังก็กินเด้อ ชิมเบิ่งเนาะจ้ะ ชิมดู เป็นมันๆ จ้ะ มันๆ ไม่มีรสชาติหวาน มันอย่างเดียว เพิ่นว่าเหมาะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักพะนะพี่น้อง ข้อยซื้อมากินทดลองซื่อดอกว่ามันรสชาติเป็นจั่งใด อย่าให้คนตั๋วได้ว่าซั่น อยากฮู้รสชาติ <laughs> รสชาติมันอย่างเดียวนะคะทุกคน เขาคือลูกอะไร อะโวคาโดจ้ะ มีเมล็ดอยู่ข้างใน อ๋อ มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตกินต่อให้มันอิ่มก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย